สวัสดีครับทุกท่านเจอผมแล้วนะครับชายนะครับคลิปนี้นะครับใครกำลังมองหาที่ทำรีสอร์ทนะครับที่สวยๆทำรีสอร์ทวิวดีๆนะครับด้านหลังเป็นภูเขาด้านข้างติดติดลำธารด้วยนะครับ ที่แปลงนี้ครับเหมาะมากเลยตอนนี้ผมพาทุกท่านนะครับมาที่จังหวัดกาญจนบุรีอำเภอทองผาภูมินะครับซึ่งห่างจากถนนเส้นหลักสามสองสามอ่ะสายเอเชียเนี่ยมาแค่ประมาณแปดร้อยเมตรก็ถึงที่แปลงนี้เลยนะครับที่แปลงนี้ทั้งหมดสามสิบห้าไร่ ยี่สิบสองตารางวานะครับล้อมรอบด้วยรีสอร์ทฝั่งด้านนี้ก็รีสอร์ทด้านนู้นก็รีสอร์ทด้านหลังก็รีสอร์ทเดี๋ยวที่จะสวยขนาดไหนพาไปดูกันครับ ซึ่งในตัวพื้นที่ สามสิบห้าไร่ ยี่สิบสอง ตารางวานะครับเวลาทางเข้ามาจากเส้นสามสองสามเนี่ยก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะครับแล้วก็จะเริ่มเป็นถนนดินเนี่ยเข้ามาแค่ประมาณสองร้อยเมตรเท่านั้นเองนะครับจากเส้นหลักเข้ามาเนี่ยสรุปเส้นหลักเข้ามาเนี่ยประมาณแปดร้อยเมตรนะครับก็จะถึงที่แปลงนี้เลยเป็นที่สวยมากนะครับไม่ต้องถมด้วยเขาจะเป็นพื้นที่การเกษตรนะครับก็จะมี slope วิวเป็นภูเขาล้อมรอบเลยนะครับด้านหลังติดเป็นลำธารนะครับอยู่ด้านหลังด้วยนะครับเหมือนเป็นฝายน้ำเพื่อการเกษตรได้นะครับตรงนี้เนี่ยเขาจะปลูกต้นไผ่แต่ส่วนใหญ่ของพื้นที่นะเขาจะมีเป็นกล้วยแล้วก็ส้มโอเป็นหลักเลยมีกล้วยและส้มโอแบบนี้แล้วก็ด้านหลังนู่นก็จะเป็นมะละกอฮอลแลนด์นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะพาเดินเลียบไปดูนะครับความสวยงามของที่แปลงนี้ก็คือว่ามันติดถนนยาวไปประมาณสามร้อยหกสิบเมตรเลยที่สวยมากจริงๆคุณซื้อแล้วก็ค่อยทำเป็นเฟสก็ได้นะทำเป็นพวกรีสอร์ททำบ้านส่วนตัวนะครับทำเป็นสวนทำเป็นเฟสทำเป็นเฟสก็ได้เพื่อพื้นที่มันเยอะมากครับซึ่งถนนเส้นหลักที่ผ่านหน้าที่นะครับจะยาวติดด้านนี้ไปเลยนะครับสามร้อยหกสิบเมตรซึ่งยาวมากมีไฟฟ้าอยู่หน้าที่แล้วนะครับแล้วก็เมื่อกี้เนี่ยเขาจะเป็นกล้วยแซมส้มโอใช่ไหมฝั่งด้านนี้เนี่ยจะเป็นส้มโอล้วนเลยส้มโอส้มโอส้มโอนะครับนี่ส่วนส้มโอคือเยอะมากซึ่งเดี๋ยวผมจะพาเดินไปข้างในนะครับซึ่งเขาจะมีตัวปลูกมะละกอฮอลแลนด์ให้ด้วยนะครับซึ่งวิวตรงนู้นเนี่ยเป็นวิวหกโค้งซึ่งสวยมากเลยนะก็จะมีแบบรีสอร์ทอยู่ฝั่งด้านนั้นด้วยแล้วก็จะเห็นวิวภูเขาครับเลาะตามถนนมานะครับจะถนนเนี่ยยาวอ้อมที่มาเลยนะยาวถึงสามร้อยหกสิบเมตรซึ่งพอๆใกล้ๆกับสนามฟุตบอลแล้วแหละนะครับตัวด้านท้ายที่นะครับเขาก็จะปลูกเป็นพวกส้มโอ นะครับแล้วก็เป็นมะละกอฮอลแลนด์นะครับซึ่งแถวนี้เนี่ยผมมองว่าวิวดีมากเลยเป็นเนินเขาด้านท้ายที่วิวสวยมากเลยนะเป็นภูเขาเป็นเนินเขานะครับตรงนี้เป็นบ้านคนนะชื่อว่า Green Tea and Latte นะครับไม่แน่ใจว่าคือบ้านคนหรือว่ารีสอร์ทด้วยหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวท้ายที่นะซึ่งด้านท้ายเนี่ยเขามีลำเหมืองสาธารณะด้วยก็จะมีน้ำด้วยนะครับแล้วก็จะพาไปดูสวนที่เป็นมะละกอแล้วก็เป็น ตัวส้มโอที่เขาปลูกแซมไว้แบบนี้นะครับที่ด้านท้ายของที่นะครับต่อจากโค้งที่เราไปมาเมื่อกี้ซึ่งเป็นมะละกอฮอลแลนด์กับส้มโอที่เขาปลูกแซมตลอดแนวไว้แล้วนะครับมันจะมีถนนเส้นหนึ่งครับที่ล้อมรอบที่นะ มันเป็นถนนมาใช่ไหมที่เรามาเมื่อกี้แล้วก็เป็นถนนเนี่ยเป็นทางรถรถใหญ่อะเข้าได้สบายเลยแล้วก็ตรงไปฝั่งด้านนี้ครับถ้าเกิดมองจากหันหน้าที่เนี่ยเราจะเห็นแนวเทือกเขาเป็นภูเขาล้อมรอบที่เลยตรงนี้จะเป็นภูเขาเล็กๆอยู่ฝั่งด้านนี้ด้วยนะครับแล้วตรงไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะเจอกับลำเหมืองสาธารณะนะครับซึ่งตอนหน้าฝนเนี่ยมันก็จะมีน้ำค่อนข้างเยอะเลยแต่ว่าตอนช่วงหน้าแล้งเนี่ยน้ำก็จะลดลงนะครับเจ้าของเขาก็เลยจะขุดตัวบ่อบาดาลไว้ด้วยนะครับเพื่อไว้ใช้ลดการเกษตรนะครับก็จะเป็นเนี่ยพวกกล้วยพวกมะละกอพวกส้มโอต่างๆด้วยครับ สำหรับใครที่สนใจแปลงนี้นะครับดูมาตั้งแต่ต้นแล้วนะเดี๋ยวผมจะสรุปจุดเด่นกันที่แปลงนี้ให้ฟังเลยนะครับที่ดินแปลงนี้นะจะอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับอำเภอทองผาภูมินะครับอยู่ตรงหินดาดนะครับซึ่งตรงหินดาดเนี่ย ถัดจากถนนนะครับถนนเส้นสามสองสามสายเอเชียเนี่ยที่สามารถตรงไปทางพม่าได้เลยนะครับเส้นนี้เนี่ยเขาก็จะขนพวก อาหารทะเลเนาะพวกผลไม้ต่างๆเข้าไปที่พม่านะครับดังนั้นนะเส้นนี้เนี่ยเดี๋ยวจะขยายเป็นสี่เลนแล้วนะครับค่อยๆทำมาเรื่อยๆใกล้จะถึงตรงนี้แล้วนะแล้วเข้ามาจากถนนเส้นหลักเนี่ยเข้ามาแค่แปดร้อยเมตรก็ถึงที่ดินแปลงนี้เลยนะครับแล้วเส้นนี้มีอะไรบ้างทำไมมีรีสอร์ทเยอะเนี่ยมีรีสอร์ทฝั่งนี้ก็ใช่ฝั่งนี้ก็ใช่ฝั่งนี้ก็ใช่เนี่ยเพราะว่าเขามีน้ำพุร้อนหินดาดนะครับจากนี่ไปน้ำพุร้อนหินดาดซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวหลักของที่หินดาดเลยนะห่างกันแค่ประมาณ สองจุดห้า กิโลเท่านั้นเองนะครับเยื้องๆทางเข้าก็จะเป็นโรงเรียนหินดาดด้วยนะครับแล้วก็จะมีน้ำตกผาตัดนะครับห่างจากนี่แค่หกโลนะครับเออซึ่งผมมองว่าทำเลเขาก็ดีพอสมควรเลย มาถึงตัวที่เนี่ยพื้นที่ทั้งหมดสามสิบห้าไร่ยี่สิบสองตารางวานะครับสามสิบห้าไร่ยี่สิบสองตารางวาเนี่ยเป็นพื้นที่ที่คุณไม่ต้องถมนะครับเขาเป็นพื้นที่เกษตรสวนผสมนะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นส้มโอ มีกล้วย มีมะละกอฮอลแลนด์นะครับ แล้วก็มีพืชอื่นนะปลูกแซมไปด้วยนะครับ เป็นที่ที่แบบติดถนน หนึ่ง สอง สาม สาม ด้านอ่ะ เออ ซึ่งโค้งฝั่งด้านนี้เนี่ยติดถนนยาวไปประมาณ สามร้อยหกสิบ เมตรนะครับ คุณสามารถทำเป็นรีสอร์ท ผมบอกว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะทำเป็นรีสอร์ทน่าจะสวยนะครับ เพราะว่าจะได้วิวเขาเนี่ยล้อมรอบเลยวิวสวยมากนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันมีรีสอร์ทเยอะด้วยสำหรับคนที่ต้องการทำรีสอร์ทด้วยเกษตรสวนผสมด้วยเขาจะมีฝายน้ำอยู่ด้านหลังอยู่แล้วนะครับ แล้วเขาเจ้าของก็เจาะตัวน้ำบาดาลไว้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เนี่ย พื้นที่ไม่ต้องปรับไม่ต้องถม ไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรเลย แถมมีต้นไม้ให้อยู่แล้วนะครับ เจ้าของขายราคาน่ารักมากเลยนะครับ สามสิบห้าไร่ ยี่สิบสอง ตารางวาเขาขายที่ สามสิบห้า ล้านนะครับ ก็ตกไร่ไม่ถึงล้านนะ ใครสนใจที่ดินแปลงนี้เนี่ยคุณสามารถต่อรองกับเจ้าของได้นะ เออ ราคานี้สามารถยังคุยกันได้อีก คุณก็สามารถต่อตรงกับเจ้าของโทรคุยกันได้เลยนะครับ ผมจะให้ทิ้งเบอร์ไว้ที่ด้านล่างด้านนี้นะครับ ใครสนใจก็โทรคุยตรงกับเจ้าของได้เลยนะครับ แล้ว เจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าครับกับผมชายครับ